หลังแรกของเฮาอยู่นี่ มีบ่ หาไว้นี่นี่ โอ้บ่เห็นเลยพี่น้อง บ่ก็บ่เห็น โอ้พี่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 โอ้ ดึงมาพี่ นี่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  โอ้นั่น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  สวัสดีครับพานอยเลยครับผมวันนี้ก็ ออกมา ดักหนูครับผมไม้ ป้าอ้อยห่าง ข้างทางครับผม ถนนใหญ่อยู่นี่ครับผม นี่ครับ อาวุธของเฮา กับฝาผ้าครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่า กับฝาผ้านี่ มีแต้มมีโตเห็นบ่ ไปกันเลยครับ ขี่กองจุกโก้เลยครับ นี่ครับ ทางเที่ยวไปนี่ครับผม โอ้อาดลาดเลย นี่ครับ นี่ เที่ยวอาดลาดเลยทาง ลอยครับผมรอลุ้นกันครับ เดี๋ยวเฮามาใส่กับฝาผ้าไว้ตรงนี้ครับหลังหนึ่งครับผม รอบเมืองว่าหนูจะผ่านบ่ นี่ครับ เดี๋ยว ถามมาลุ้นกันครับผมว่า สิมีแต้มมีโตบ่ ผม กับฝาผ้าของเฮา เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผม ว่าสิมีแต้มมีตัว เนี่ย ใส่บ่วงไว้หลังนึงครับผมตรงนี้ นี่ครับ บ่วงผมเสียประมาณนี้ครับผม ผมก็ คำจะคำแล้วครับผม สรุปใส่กับฝาผ้าใส่ไว้หาหลังเนาะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ว่า มื้อเสาร์เฮา สิหมานบ่หมานครับผมใส่บ่วงไว้น้ำครับผม เอาบ่วงมานำ นะครับกลับบ้านครับผมผมมาลุ้นน้ำกันครับผม มืดแล้วมืดแล้ว พอกันมื้อเช้าครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับ ไปครับกลับบ้าน ออกมาเลาะยามหนูครับ ตอนแรงๆคำนี้ไปลุ้นเบิ้งครับผมว่า สิมีแต้มมีตูปะ นี่มันแรงนี่ติดปะ สองหลังอยู่นี่ บ่ติดครับผมบ่บ่ หลังนี้พานอยู่ครับพานบ่วง โอ้เหยียบบ่วง หลังนี้โอ้ นี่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  อันนั่นนั่นนั่น เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเนี่ย เฮ็ดนี่นี่ไปเลย อืม นี่ โอ้ บ่วงเขาทำงานแล้ว นี่ แต้มแรกแต้มแรกเดี๋ยวเก็บก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บใส่ถุงก่อน อืม อ่ะแต้มแรกมาแล้วครับ พลาดหลังหนึ่งหูด หลังนี้พอพลาดครับผม อ่ะลุ้นนำกันไปต่อครับผม กับฝาผ้าห่อกับพ่ท่านนี่ ทำงาน บ่วงเขาทำงานก่อน ครับผมสรุป แต้มเดียวครับผมขึ้น เดี๋ยว มาลุ้นกันมื้อเช้านะครับ ว่าสิมีแต้มมีตัวให้เราเห็นบ่ ไปครับกลับบ้านครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม ไปครับไป กู้กลับน้ำกันครับผมมามื้อนี้เฮา สิมีแต้มมีตัวสิหมานบ่ สายแล้วครับผมไปครับ ครับ ประพากับบ่วงเนาะครับ ดักไว้ ไปครับ หลังแรกของเฮาอยู่นี่ นี่บ่ หางไว้นี่นี่ โอ้บ่เห็นเลยพี่น้อง บ่ก็บ่เห็น โอ้พี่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 โอ้ ดึงมาพี่ นี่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  โอ้นั่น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 นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับผม นี่ โอ้ ตัวงามสวยๆครับเก็บก่อนครับผม ลุ้นกันต่อครับผม ยามบ่วงก่อนเนาะ หมายของเขากับปลาอ้อยห่างให้ก้อนละ ยามบ่วงก่อนจังไป ยามกับฝาผ้าเนาะครับ ฝาผ้าหลังแรกของเฮาโอ้ย ตายเนี่ย หนูซิ่งโอ้ ตาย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  อ่ะลุ้นไปน้ำกันต่อ <laughs> หนูซิ่งหนูชิ่ง บ่วงบ่หัว กับกับบลันครับผม ครับลุ้นกันไปตัว โอ้บลันเลยครับ กับฟ้าพาเฮา <coughs> หลังนี่โอ้ โอ้ลันอยู่ครับ โอ้ลัน ลันแต่ว่ากระเดื่องไปของ โอ้ย นี่ไงเดี๋ยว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 แก่มือไหมครับผม นะครับผม หลังสุดท้ายกับฝาพาของเขา สิมีแต้มบ่ มิดอิมซิม บ่มีหยังเลย อืม ผมก็มาสรุปผลงานครับผม นี่ครับเช้านี้แต้มหนึ่งครับติดบ่วงครับผม กับฝาผ้า หนูซิ่งครับผม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆนี้ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปมาตลอดครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม ที่ถนนครับผม เดี๋ยว มาแก้มือครับผม นี่หลังหนึ่งลัน ลันแล้วบดีด กับฝาพาเฮา ไปครับกลับบ้านครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ